ฝั่งขวานี่แก๊งอะไรอ่ะ
ไอ้ผาขาดอะไรอ่ะ
ขาดเพนพี่
100 กิโลเหรอ
มีกี่ขวดตอนเนี้ย
เรา13 คนเองนั่นเนี่ยไปไหน
ดาร์กไนท์แบ็กไนท์
แบ็กไนท์
อ๋อ
แบ็ก
แบ็กไนท์อูซี่ฮิโรชิ
โอ้โหตึงๆทั้งนั้นเลยแต่เขาก็อยู่ฝั่งนู้นเรายืนคนเดียวเลยนะรอวงบีบ
ไม่แต่เรา
มีกี่ตัว
ไม่เต็ม20
เออเราผมว่าเรารอเดี๋ยว
ให้เขาชนกันไหมให้เขาชนกันไหมเขาชนกันอยู่แล้วเชื่อดิ มาเพิ่มแล้วมาเพิ่มแล้ว
บริหารดีๆละเพียงแค่นั้น
พี่กวายพี่ยังรับของแรกอยู่ใช่ไหม
รับ
เดี๋ยวผมขายให้ผมจะเสร็จแหละ
เราลากี่คนอ่ะวันเนี้ย
พี่หนนนะพี่หนน
สองคนนะพี่สองคน
หนนสาย
ป่าจะขอขายรูบี้นั่นแหละจะขายรูบี้
เออโบไปไหนอะเห็นมันมาแล้วไม่เอ้ยไม่มานี่ว่าวันนี้ไอ้โบอะ
นอนยังไม่ตื่นมันนอนเช้า
วันนี้ไม่ได้ยินเลยพี่ไม่ได้ยินเสียงเลย
เออไม่ได้ยินเสียงมันเลย
ลาไปปะ
ไม่
ดูทรงน่าจะไม่ติด
คอยผมมีไม้เล่นอย่างเดียวนะ
ใครพิมพ์ว่าอาจจะสายอ่ะ
พี่ต้องไม้บ้าๆเลยวะรอบเนี้ยเยอะจัด
พี่ถนนสายวะพี่ถนนสาย
เอ้ยเล่นถามกันหน่อยนะเว้ยเพื่อเล่นด้วยกันนะครับ
เกาะน้อยดิเกาะไม่ได้เยอะ
อย่าแยกนะอย่าแยกนะเว้ย
พี่ดีอะไรพี่ดีอะไรพี่คิว
292
แล้วก็พี่อาโนพี่อาโนบอกว่าอาจจะสายก็สายนะ
เซตาเอ้ยโดนปั๊บปะนี่
อาโนอยู่นี่
เล่นกับพี่คิวพี่โลนะ
เขาลงชื่อไว้เฉยว่า
เล่นกับพี่คิวพี่โล
ใช่เขาลงไว้อาจจะสายพี่อาโนบอก
ปล่อยให้มันชนไปก่อนไหม
แล้วไปมันชนก่อนของไม่ได้เยอะขนาด
มาละโอ้อุ่นใจเลยเว้ย
อันก็ขาดแค่พี่ถนนพี่บอลแล้วก็พี่ลิฟ
เราชนฮิโรชิเลยไหม
ตอนนั้น
เรารอไหมพี่หรือว่าไงรอปะ
ซี่ตีกับสีเทาไปก่อนปะหรอ
เออ
มาถ้า
เขาจับคู่ไหนอะ
ถ้าเข้าก่อนเราก็ต้อง
ก็ดูเขาจับคู่เรา
มองเลี้ยวพี่คิวอะสรุปยังไงอะ
ใกล้กันหมดเลย
สรุปเขาโถมเราซ้ายขวาอะ
บ้าๆรอดูครับ
รอดูนะโอเค
รอวิ่งตามแล้วกัน
ถ้ารอก็รอ
อย่าถามผมอย่าถามผมเสียงไม่มีอย่าถามผม
ถ้าเขาเริ่มวิ่งก่อนเราจะไป
พี่บอกตัดสินใจแล้วกันไปเนี่ย
ถ้าเราโดนรวบทำไง
พี่คิวเอาตามเลยก็ได้ครับคิว
พี่คิว
พี่คิวไม่โยนละพี่คิวนำ
ก็เอาเนี่ยฮิโรชิก่อน
โอเคตามนั้น
เดินที่ฮิโรชิใช่ไหม
เพราะว่าเดี๋ยวแดงมันจะแดงมันจะน่าจะไปจิ้มเทา
ชุบกันเยอะๆนะเว้ยชุบกันเยอะ
ๆใครล้มไม่ต้องห่วงมีผมอยู่เราเล่นโซเดียวพี่คิวนะ
ไอ้ถุงสถิติตายร้อย
พี่ส่งกรีดร้องนะพี่ถ้ามีคนจะมาวิ่งมาหาพี่อ่ะพี่กรีดร้องเลยนะ
ผมชุบร้อยเหมือนกันผมชุบร้อยเหมือนกันก่อน
แบบผมชุบมีคนมาปิดอย่างเงี้ยตะโกนมาเลย
บอกตำแหน่งได้ก็ได้พี่อยู่ตรงไหนอะไร ลาลา
ลิฟไม่อยู่ถนนไม่อยู่
ขอแบบเสียงแบบสิ้นหวังเลยถ้าเขาพูดเพื่อนมา
ได้ สิ้นหวังเลยนะ
จริงเหรอเออกูตาย
ลองโดนช้อนนะดูหลังด้วย
คู่กันดี
แต่ประเทศนี้แม่งประเทศนี้แบบภาพแปลกๆเยอะ
ไม่ไปรับไม่ต้องไปรับอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวตายฟรีทุกยาก
เฮ้ยไม่เปียกเว้ย
ถ้าจังหวะไหนมันจะโดนปิดก็กด X ก็ได้นะ
มา
เออเอกยกเลิกไปเลย
เขาวนมาหาเรา
เขาเดินมานะ
ถ้าเราชนฮิโรชิเขาต้องชนเองไม่ชนมันลุมแล้ว
ก็เหยียบมาเหยียบมา
ไม่ทำไมเขาบีบเราไว้เฮีย
ฟัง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 เน้นฟัง
เลือกเขาจะชนกับเรา
ยังไม่ได้นะ
เขาไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
เราตามเราตามวิ่งขวา
เราตามขวา
กระจายเสียงกระจายเสียงตามขวาเว้ย
shouting นะ shouting นะ shouting นะ shouting shouting shouting
เพื่อนตายอยู่เพื่อนเนี่ย
อย่าช้านะเว้ยอย่าช้าอย่าช้าอย่าช้า
ๆด้วยด้วยด้วยเพื่อน
อย่าเพิ่งโบไอโบไอ้เหี้ย
ไม่ดูเวลา
ฟังดิสัตว์
รอ
ได้ละได้ละ
มันจะบีบไปเรื่อย
ไปแทงเขาเวลา
วงบีบเยอะๆจะเดินยากนะ
วิ่งตรงกลางมาวิ่งตัดมาเร็วๆเร็ว
มาตามพี่คิวไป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 
ตัดเลยบ้าน
เขาแยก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 
ชนขวา
ตุลุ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 ตัดเลยตัดเลยตัดกลาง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 
ตัดหน้าไป
ชนเลยชน
ดูโซนหลักไว้ดูโซนหลักไว้ไอ้ที่เล่นบนหินน่ะถอยมาก่อน
ตรงนี้เยอะแล้วตรงนี้เยอะแล้วออกขวา
ถอยมาถอยถอยมาถอยมา
มาเล่นกันเพื่อนตรงกลางตรงกลางฝั่งนี้
มานี่กลับมานี่
แดงมานะแดงมานะ
รอเอาให้หมดดิเอาให้หมดก่อนดิรอเอาให้หมดก่อนเอาให้ชี้หมดถอยครับถอยมาก่อน
ตายตายตายตรงนี้ตาย
ค่อยค่อยค่อย
อย่ากลืนอย่ากลืนไกลอย่ากลืนไกลระวังระวัง
รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนกำลังชุบอยู่ชุบอยู่รอเพื่อนก่อนเล่นไป
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บปิดเลยชุบ
ตายตาย
สวยสวยสวย
อย่าแยกแดงเขาจะเข้าอย่าแยกแดงเขา
มานี่มานี่มานี่ตามกูมา
พี่คิวพี่คิวบอกขวา
ขวาขวาเคสขวา
ขวามีตัวนึง
ตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งไม่ต้องลุมเยอะ
ปล่อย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 สองคนแล้ว
ปล่อยปล่อยปล่อย
2-1 2-1 2-1สวย
เข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ไปวิ่ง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 
พี่เดียวพี่เดียวพี่เดียว
หันหลังชนเลยว่าหันหลัง
เดียว
พี่
เราโดนเราโดนไปรับเลยพี่รับเลยไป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 รับเลย
มา
ไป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 
ชนเลยครับชน
รับ
เพื่อนเยอะเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเพื่อนเข้าไปเลย
เล่นในวงเล่นในวงเล่นกันเล่นกัน
ไม้ตายพี่ไม้ตายไม้ตาย
มาเจได้มาเจได้
เล่นในวงไว้เล่นในวงไว้เล่นใน
เอาเพื่อนด้วยอุ้มเพื่อนมาชุบ
ไอพี่ใจ
เหี้ยโดนอะไรวะเนี่ย
เพื่อน
เพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อน
เฮ้ยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
เคดูเพื่อนเคดูเพื่อน
เคเล่นฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเคเล่นเป็นกรุ๊ปเคเล่นเป็นกรุ๊ปดูเพื่อนด้วยเพื่อนตายชุบเพื่อนด้วย
กันไหนกันไหนกูชุบอยู่ชุบกลางวงกลางวงกัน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 
ชุบโคไป
ครบหน่อยครบหน่อย
อยู่ที่ไหวอยู่ที่ชุบเพื่อน
ตรงกลาง
คนไหนสวย
ชุบอยู่ชุบอยู่
กันเพื่อนหน่อยกันเพื่อนหน่อยไหวอยู่ที่ไหวชุบเพื่อนอยู่สิ
จุบจุบ
หน้าหลังไม้พี่
ยูซี่ชุบเพื่อนยูซี่
ไปพี่มากันหน่อยพี่มากันหน่อย
ตาตาตาโดนชุบตายพี่
โดนเพชร
หน้าหลังหน่อยหน้าหลังหน่อย
ยูซี่ไหวยูซี่
พี่เว้นเกิดมาพี่เว้นเกิดมา
พี่เขาจะหมดนะพี่เขาจะหมดพี่เขาจะหมดพี่เขาจะหมด
ยัดช่วยยัดช่วยยัดหน่อย
ค่อยๆเล่นพี่ค่อยๆเล่น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ชุบหน่อยเฮ้ยกู
หน้าหลังดิ
โทษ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 
ชุบชุบชุบรอเจขอโทษ
เคชุบนะแค่เกิดมาชุบนะเกิดมาชุบต่อเกิดมาชุบ ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ เกิดมาชุบต่อนะเกิดมาชุบต่อนะ
ชุบอยู่กัน
เฮ้ยจับแต่ศพใครไม่รู้เนี่ย
ก็เลยชุบ
เอาไม้ก่อนเอาไม้ก่อนเขาเหลือไม้แล้วพี่เขาเหลือไม้แล้ว
เอาไม้ก่อนเอาไม้ก่อนอย่านัวอย่านัวเอาไม้สวย
เขาเหลือไม้แล้วนะพี่เขาเหลือไม้
เล่นน้อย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 ไม่ต้องไปแย่ง
ของตัวเอง
มาไม่ต้องไปนัว
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ทำไมวะ
ยืมมุดหน่อยดิ
จีบพอดีโมดิ
ใครก็ได้ยีโมเอาเซแล้วเนี่ย
พี่ไม่ต้องแย่ง
นัวยูไม่ต้องแล้วยูไม่ต้องแล้ว
จะขวางกันทำไมวะ
ยูไม่ต้องต่อยแม้แต่ไม่ยูไม่ต้องต่อย
ปล่อยปล่อยปล่อย ตายพี่ตายตาย
เก็บเก็บเอเธอเก็บเอเธอเก็บ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย เอดีกูเกลี้ยงเลยวะเม
เอทีหมดตัวพี่เมย์
หมดเกลี้ยงเลยเฮีย
หมดอ่ะกูหมดอ่ะ
ขอบคุณครับ
เคมาเคมา
ครับ
ครับสภาที่กี่โมง
จับกลุ่มจับกลุ่ม
จับกลุ่มจับกลุ่ม อาโนอาโนอาโนอยู่ไหน